สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็มีซีรีส์เรื่อง เมื่อฉันเป็นแฟนกับมนุษย์ต่างดาวใน EP ที่ 9 มาฝากทุกคนกันนะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วตอนที่นางเอกของเรายั่วยวนพระเอกจนพระเอกนั้นฝืนตัวเองไม่ไหวจึงดึงเธอมาจูบ หลังจากที่ทั้งสองจูบกันทั้งคู่ก็ต่างนอนไม่หลับ2 ชั่วโมงผ่านไปนางเอกก็บ่นว่า ฉันไม่ได้เริ่มก่อนนะ เรื่องแบบนั้นก็ต้องมีกันบ้างโตๆกันแล้ว3 ชั่วโมงผ่านไปทั้งสองก็ยังนอนไม่หลับผ่านไป5 ชั่วโมง พระเอกเริ่มมีอาการหนาวสั่นคอแห้ง แม้ก็พระเอกเริ่มจูบครั้งแรกถึงกับไข้ขึ้นกันเลยทีเดียว เพราะพระเอกไม่สามารถแลกเปลี่ยนน้ำลายกับมนุษย์ได้ค่ะทุกคน นางเอกตื่นมาเห็นอาการพระเอกก็เอามือไปจับหัวแล้วถามว่านายป่วยหรอ พระเอกบอกว่าอย่ามาจับตัวฉัน นางเอกไม่ได้ยินเลยเอาหูไปแนบกับหน้า พระเอกรีบตวาดอย่าเข้ามาใกล้ฉันออกไปซะ ลูกน้องพี่ชายพระรองเข้ามาบอกว่า เขามั่นใจว่าคนที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าเหมือนคนที่เขาเจอที่หน้าผาเมื่อวันก่อน เขาชื่อโทมินจุน ถ้า USB ไม่ได้อยู่กับนางเอกก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนเก็บไว้ นางเอกมายืนบ่นที่หน้ากระจกแหมจูบฉันปุ๊บก็ป่วยปั๊บเลยนะไร้มารยาทที่สุดทำอย่างกับฉันเป็นตัวแพร่เชื้อโรค นางเอกเห็นพระเอกอาการไม่ดี จึงบอกให้เขาไปโรงพยาบาล แต่เขาไม่ยอมไป เธอจึงโทรไปหาเพื่อนถามว่าอาการแบบนี้ควรทำอย่างไร เพื่อนเธอบอกว่าให้ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดแล้วเช็ดตัว เธอเอาผ้าขนหนูมาเช็ดตัวแล้วค่อยๆ แกะกระดุมของเขาแล้วเช็ดตัวให้พระเอก พอพระเอกรู้สึกตัวก็ถามว่าเธอคิดจะทำอะไรออกไปได้แล้ว นางเอกบอกว่ารู้ไว้ด้วยนะว่านายโชคดีมากนะ ตอนเด็กฉันฝันอยากเป็นพยาบาลด้วยนะ ได้ยินว่าถ้าใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดตัวจะลดไข้ได้ เธอถามว่ากระอักกระอ่วนเรื่องเมื่อคืนหรอ ฉันไม่โทษนายหรอก ฉันบอกแล้วว่าฉันเสน่ห์แรงเกินใครจะต้านไหว ฉันเข้าใจนายก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่ทำไมหลังจากที่เราจูบกันนายก็ต้องป่วยทันทีเลย หรือว่านี่คือครั้งแรก เขาบอกว่าไม่ใช่ เธอถามต่อว่านี่นายอายุเท่าไหร่แล้วมัวไปทำอะไรอยู่ นายเป็นฝ่ายจูบฉันเองแท้ๆ แต่ฉันกลับรู้สึกผิดจนอยากขอโทษ ส่วนเซมี่ก็เข้ามาหาพี่ชายแล้วถามว่าเขารู้หรือเปล่าว่าโทมินจุนอายุเท่าไหร่ มีพี่น้องฝาแฝดหรือเปล่า แล้วเขาเป็นอะไรกับนางเอก พี่ชายเลยบอกว่าให้ไปถามกันเอง ด้านพระเอกก็กำลังเดินไปปิดหน้าต่างก็ต้องตกใจเมื่อเห็นนางเอกเข้าไปอยู่ในถุงนอน เธอบอกว่าเป็นห่วงเลยมาเฝ้า พระเอกบอกว่าตอนนี้เขาไม่เป็นอะไรแล้วออกไปเถอะนางเอกโวยวายใส่พูดอย่างนี้ได้ยังไงฉันอดหลับอดนอนคอยดูแลนายทั้งคืนกล้าดียังไงถึงมาพูดจาไร้มารยาทใส่ฉันคงหายดีแล้วสินะ นางเอกเปิดซิปไม่ออกเลยขอให้พระเอกเปิดให้หน่อย แต่พระเอกกลับไม่สนใจเธอ เธอบอกว่าถ้านายยังไม่มาเปิดให้ฉัน ฉันจะหมดความอดทนแล้วนะ พระเอกเปิดซิปให้แล้วบอกว่าเงียบหน่อยฉันปวดหัว แล้วเขาก็อุ้มนางเอกไปทิ้งบนโซฟา ทนายจางมาหาพระเอกเมื่อนางเอกอยู่ในถุงนอน เขาก็ถามว่าใครกัน เธอบอกว่าสวัสดีค่ะคุณพ่อ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในวันปีใหม่นะคะ คุณพ่อช่วยพาหนูออกจากถุงนอนหน่อยได้ไหมคะ ทนายจางบอกให้พระเอกฝืนกินอาหารหน่อยจะได้มีแรง พระเอกบอกว่าเขาเจ็บคอกลืนไม่ลงจริง ๆ ทนายจางถามว่าเกิดอะไรขึ้น หรือจะเป็นอย่างที่เขาคิดไว้หานหักห้ามใจหน่อยสิครับ ไม่ควรเอาชีวิตมาเสี่ยง ทนายจางถามว่า คุณไม่ไปไม่ได้หรอกหากคุณผูกพันกับใครแล้วคนที่คุณทิ้งไปก็คงเจ็บปวดไม่แพ้กันอัยการยูกับนักสืบมาที่ห้องเช่าของชายคนที่เป็นติ่งของฮันยูราอัยการยูเจอรูปถ่ายของฮันยูราตอนที่เธอไปคลินิกฝากครรภ์ทั้งสองสันนิษฐานว่าฮันยูราอาจจะกำลังตั้งท้องนักสืบคิดว่าเธอท้องกับพระเอกแต่อัยการยูบอกว่าเราไม่มีหลักฐานอย่าเพิ่งด่วนสรุปส่วนทนายจางก็ฝากให้นางเอกช่วยดูแลพระเอกถึงแม้เขาจะหยาบคายแต่ยังไงก็อย่าถุยน้ำลายใส่โจ๊กเพื่อเอาคืนล่ะนางเอกบอกว่าคิดจะทำอยู่พอดีเลยค่ะคุณพ่อทนายจางทำหน้าตกใจเธอเลยบอกว่าล้อเล่นค่ะลูกน้องบอกพี่พระรองว่าตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าฮันยูราตั้งท้องตำรวจคงเร่งตามหาว่าฮันยูราคบกับใครอยู่เป็นไปได้มากที่นางเอกจะถูกเรียกตัวไปเป็นพยานถ้าเธอบอกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับฮันยูราขึ้นมาพี่พระรองเลยสั่งให้ปิดฉากเรื่องนี้ให้ได้นางเอกถามพระเอกว่ารู้สึกดีขึ้นบ้างไหมแล้วแผลที่มือเป็นยังไงบ้างนางเอกถามว่านายสนิทกับพ่อแม่มากใช่ไหมฉันก็เหมือนกันพระเอกจึงถามว่าแล้วพ่อของเธอไปไหนซะล่ะนางเอกบอกว่าไม่รู้เหมือนกันฉันไม่ได้เจอเขามา12 ปีแล้วฉันคิดถึงเขาตอนนั้นฉันก็เข้าใจพ่อผิดเลยวิ่งออกจากบ้านฉันเกือบโดนรถบรรทุกชนแต่มีชายคนนึงช่วยฉันไว้แต่พอมาคิดดูมันก็แปลกมากฉันแน่ใจว่าตัวเองกำลังจะโดนชนแต่พอฟื้นขึ้นมากลับอยู่อีกฟากของถนนในอ้อมกอดของเขาพระเอกบอกว่าหยุดเพ้อเจ้อได้แล้วพี่พระรองโทรมาพระเอกจึงใช้พลังทำให้โทรศัพท์นางเอกตกพื้นเขาได้ยินเสียงที่พี่พระรองเรียกนางเอกนางเอกบอกว่าตอนนี้พี่พระรองดูแปลกๆฉันว่าเขาต้องแอบชอบฉันแน่ๆวันก่อนก็มาหาฉันที่บ้านบอกให้ดูแลสุขภาพดูเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ชวนไปกินข้าวแถมยังโทรหาฉันบ่อยด้วยฉันจะทำยังไงดีถ้าพี่น้องต้องแตกคอกันพระเอกบอกว่าคิดว่าผู้ชายทุกคนจะหลงเสน่ห์เธอหรอเธอถามว่าเขาชอบคนแบบไหนเขาบอกว่าไม่เคยคิดเธอบอกว่าเธอชอบคนที่ไม่หยาบคายและไม่จากไปกระทันหันเหมือนพ่อคอยอยู่เคียงข้างฉันไปตลอดชีวิตถ้ามองในแง่ดีพระรองก็น่าจะเหมาะที่สุดพระเอกจึงลุกเดินออกไปพระเอกมาหาพี่พระรองหน้าลิฟต์พี่พระรองมองหน้าถามว่านายเป็นใครพระเอกถามว่าผมน่าจะถามคุณมากกว่าว่าคุณเป็นใครมาหานางเอกทำไมทั้งที่ไม่มีคนอยู่บ้านพี่พระรองบอกว่าฝากบอกเธอด้วยว่าเสียใจที่ไม่ได้เจอเธอพระเอกบอกให้พี่พระรองหยุดเถอะพี่พระรองเข้ามาแล้วถามว่านายเก็บไว้สินะ USB น่ะเอามาให้ฉันซะดีๆมันจะเป็นผลเสียกับนายและนางเอกนายไม่รู้สินะฉันไม่ใช่เด็กอมมือที่นายจะลองดีด้วยตอนนี้ที่นายยังมีชีวิตอยู่เพราะฉันยังไว้ชีวิตนายควรขอบคุณฉันนะแต่พอประตูลิฟต์เปิดพี่พระรองก็ต้องแปลกใจที่พระเอกลงมายืนต่อหน้าเขาแล้วบอกว่าณวินาทีที่นายทำร้ายนางเอกท่าแท้ของนายจะถูกเปิดโปงให้โลกรู้ฉันจะสงเคราะห์ให้เองและมีเรื่องหนึ่งที่นายยังไม่รู้นายไม่มีวันฆ่าฉันได้ส่วนเซมี่ก็มาหาพระเอกเขาถามว่าพระเอกกับนางเอกรู้จักกันนานหรือยังพระเอกบอกว่าเขารู้จักเธอตอนที่ย้ายมาอยู่ห้องข้างๆรองมาหาเซมี่ที่กองถ่ายพระรองหมั่นไส้พระเอกที่แสดงคู่กับเซมี่เลยแกล้งเดินชนโทษฐานที่เขาบอกกับคนอื่นว่าเซมี่ดีกว่านางเอกและว่าเซมี่อ่อนกับบทเลิฟซีนพระเอกบอกเรื่องที่เซมี่มาหาเขาและเธอเป็นห่วงนางเอกนางเอกบอกว่าโกหกทั้งเพ ตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้ว คราวนี้จะวางแผนอะไรอีก หรืออยากรู้ว่าฉันลำบากตรากตรำแค่ไหนหรอ พระเอกบอกว่าอุตส่าห์เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน คุณเซมี่ก็ดูเป็นคนดีนางเอกโมโหถามว่านี่ตกลงนายอยู่ข้างใครกันแน่ ฉันมีเหตุผลที่ไม่ชอบเธอ พระเอกบอกว่าใช่ทุกอย่างย่อมมีเหตุผลก่อนจะโทษคนรอบข้างที่ไม่ยอมเข้าข้างเธอ คิดซะบ้างว่าทำไมตัวเองโน้มน้าวให้คนอื่น เลือกเธอไม่ได้ ต้องเหลือตัวคนเดียวก็เพราะตัวเธอเอง นางเอกเถียงใครบอกว่าฉันเหลือตัวคนเดียว พระเอกถามว่าแล้วมาอยู่ที่นี่ทำไม ขอให้เพื่อนหรือคนในครอบครัวช่วยก็ไม่ได้ มาอยู่กับคนแปลกหน้าทำไม รู้จักฉันดีแล้วหรอ มาขอให้ฉันช่วยทำไม นางเอกโมโหบอกให้พระเอกออกไป พระเอกบอกว่านี่คือบ้านของฉัน นางเอกบอกว่าไปให้พ้นหน้า แล้ววิ่งจากไป พระรองบอกเซมี่ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ใส่ใจอะไรจริงๆ เขาชอบนางเอกก็บอกเธอเป็นคนแรก ทุกครั้งที่ไม่สบายใจเพราะนางเอกก็ขอให้เธอมาเจอ ขอคำปรึกษาจากเธอที่ผ่านมาเธอคงอึดอัดขอโทษนะ ฉันคงต้องรู้สึกผิดต่อไป ฉันเข้าใจว่าเธอเจ็บปวดแค่ไหน ใจฉันก็เจ็บปวดเหมือนกัน แต่ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง ในเมื่อฉันรักคนอื่นไปแล้ว สิ่งเดียวที่ทำได้คือปฏิเสธเธอ ฉันรู้สึกผิดต่อเธอนะ เซมี่ร้องไห้ที่พระรองพูดแบบนี้ออกมา และเธอก็บอกว่าเพื่อนบ้านของนางเอกเป็นชายคนเดียวกันกับคนที่ช่วยนางเอกไว้เมื่อ 12 ปีก่อน พระรองเจอกับนางเอกที่บ้านของพระเอกก็โมโหถามว่าทำไมต้องมาอยู่บ้านเขาด้วย เธอบอกว่าที่ห้องเธอมีคนมารื้อข้าวของกระจัดกระจาย เธอกลัวมากและไม่มีที่ไป พระรองจึงบอกให้เธอไปอยู่บ้านพักของครอบครัวเขาถือว่าไปพักผ่อน นางเอกขอให้พระรองไปรอในรถ แล้วเธอมาเก็บข้าวของ เธอเขียนจดหมายบอกพระเอก แต่ก็เปลี่ยนใจขยำทิ้ง แล้วก็เห็นเศษแก้วในถังขยะ เธอนึกถึงตอนที่รถกำลังจะตกหน้าผา เธอมั่นใจว่าเธอเห็นพระเอกยืนอยู่หน้ารถ พระรองเจอพระเอกก็ถามว่าคุณเป็นใครกันแน่ เขาจับแขนพระเอก คุณคือคนที่ช่วยชีวิตนางเอกไว้เมื่อ 12 ปีก่อนหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร พระเอกจะบอกพระรองหรือไม่ ว่าเขาคือชายคนนั้น เมื่อนางเอกเจอเศษแก้ว เธอจะยังไปกับพระรองอีกไหม รอลุ้นกันใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ